กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับของไก่นะครับหนุ่มสารคามนะครับสูตรหวยตระกูลทองนะครับเด้อนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับประจำวันจันทร์นะครับที่สามสิบเอ็ดนะครับกรกฎาคมนะครับพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ไก่นัดกันนะครับ ในตอนเช้าของวันหวยออกนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเด้อนะครับ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับ บางท่านก็อาจจะทำงานนะครับบางบางท่านก็อาจจะเป็นวันหยุดของทุกท่านนะครับ ใครนะครับที่ไปเจอตัวเลขนะครับของไก่นะครับที่อื่นไม่ใช่นะครับ นี่ลงครั้งแรกเลยนะครับจะไลฟ์สดเลยนะครับเขียนไลฟ์สดเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ตามหาตัวเลขของไก่นะครับฝากพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับแชร์ให้เด้อครับเด้อนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับที่แชร์ให้น้องไก่นะครับ บางครั้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮา หากันบ่พอนะครับ ไก่ฝากเลยนะครับว่าเพจนี้เพจ เดียวนะครับเพจจริงนะครับ วันที่ยี่สิบยี่สิบห้าหรือเปล่านะที่ไก่ไลฟ์สดเนาะ ไก่เน้นให้หกนะครับเนาะ ในไลฟ์สดก็จะเป็นเลขหกตัวเดิมนะครับฟันหกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ไก่ขออนุญาตรอพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เพจเพจปลอมเยอะมากค่ะโอโอเคครับไม่ต้องสนใจนะครับ กดรายงานให้ผมด้วยนะครับ มาครับพี่น้องครับ อ่าทีนี้ขออนุญาตนะครับถาม เอฟ ซี นะครับว่าตัวเลขชัดหรือเปล่านะครับ ตัวหนังสือชัดป่ะพี่น้องครับ ชุดเด่นนะครับของไก่นะครับ ประจำวันที่นะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ เด่นนะครับไก่ให้ไปที่เด่นหกนะครับ เด่นหกนะครับ เด่นหกนะครับ อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์นะครับเดี๋ยวไก่จะจับภาพซูมเข้าไปให้นะครับจะจับภาพซูมเข้าไปให้นะครับตอนนี้ไก่ขออนุญาตไลฟ์ก่อนนะครับเขียนตัวเลขนะครับแล้วไก่จะทำภาพให้มันชัดๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไก่จะทำภาพให้มันชัดนะครับขออนุญาตตอนนี้ขอไลฟ์เป็นตัวเลขไปก่อนนะครับ เด่นหกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดนะครับนะครับ หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดนะครับชุดเด่นชุดฟันฟันหกนะครับ นี่ถ้าทำอย่างนี้ตัวเลขจะชัดขึ้นนะนะครับ ไม่ชัดค่ะชัดขึ้นค่ะโอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับไก่ไร้เสร็จแล้วไก่จะจับโทรศัพท์เข้าไปอย่างนี้ให้นะครับอ่าจะทำภาพเข้าให้มันชัดๆนะครับ นะครับ ชุดเด่นนะครับเด่นหกกับเจ็ดฟันหกนะครับส่วนชุดรองนะครับชุดรองนะครับ ตัวเดียวนะครับชุดรองตัวเดียวคือห้านะครับ ฟันไปที่ห้านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับท่านดูนะครับมาสวัสดีนะครับปังๆทุกคนนะครับสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วนะครับผม ห้าเจ็ดหก สายอรุณถูกต้องครับอ่าชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว ชุดสามตัวนะครับ ห้า เจ็ด หกนะครับ ชุดสามตัวห้าเจ็ดหกนะครับ ห้าเจ็ดหกนะครับ เอฟ ซี นครปฐมก็มีนะครับไปชุดสองตัวกันต่อนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ฟันไปที่หนึ่งเก้านะครับตัวตัวแรกนะครับหนึ่งเก้านะครับอ่าหนึ่งเก้านะครับ นะครับชุดต่อไป ชุดสองตัวชุดต่อไปนะครับชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองครับหนึ่งหกนะครับหนึ่งหก หนึ่งหกนะครับ ชุดสองตัวชุดที่สองคือหนึ่งหกนะครับ เอาเมกิมาเขียนค่ะมองไม่เห็นโอเคครับคุณพี่นะครับเดี๋ยวไก่จะทำนะครับเดี๋ยวจะเอา เข้าไปอย่างนี้ให้นะครับอ่าจะจับภาพเข้าไปให้นะครับ รอสักครู่นะครับ ไอ้ขากล้องของไก่ตัวหนึ่งมันพังนะครับพอดีลูกลูกเล่นนะครับ ส่วนชุดที่สามนะครับชุดสองตัวชุดที่สามนะครับ ชุดสองตัวชุดที่สามนะครับ หกสี่นะครับหกสี่นะครับ เลขที่ไก่ลงน่าจะไม่มีตัวอั้นนะครับ เนาะพี่น้องเนาะเออคงน่าจะเล่นกันได้นะครับลุ้นหกเจ็ดเจ็ดหกมาเลยครับโอเค ชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่นะครับ หกห้านะครับ หกห้านะครับ หกห้านะครับชุดต่อไปนะครับ หกห้า ชุดที่สี่หกห้าชุดที่ห้านะครับ ชุดที่ห้า เจ็ดหกนะครับเจ็ดหกชุดที่ห้าเจ็ดหกนะครับ อ่าเน้นเลยนะครับเจ็ดหกนะครับชุดเจ็ดหกเน้นเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับไก่ฟันให้เน้นให้เลยนะครับชุดเจ็ดหกนะครับชุดสองตัวนะครับ ชุดหกเก้าของไก่ไม่มีนะครับแต่จะเป็น หวยของน้องอัดนะครับ หวยของน้องอัดคือเก้าหกกับเก้าเจ็ดนะครับของน้องอัดนะครับ อันหกเจ็ดกับหนึ่งเก้ารอแล้วค่ะเฮ้ย หูตัวมันสีออกกันละพี่น้องเอ้ยคันคันคันมันอันตัวนี้นะครับ ผมรู้ตัวออกแล้วครับถ้าอันตัวนี้นะครับ เย้หมูแรงถือเลขครับ ส่วนอีกสองชุดสุดท้ายนะครับจับตาดูดีๆนะครับจับตาดูดีๆนะครับ จับตาดูดีๆนะครับชุดสุดท้ายนะครับ สองสองนะครับ สองสองนะครับ ชุดที่หกนะครับชุดที่หกนะครับ ตัวชุดสุดท้ายนะครับ หกหกนะครับ นะครับ เอาละครับ ชุดสองตัวที่นี่นะครับ ชุดเน้นนะครับ ชุดฟันนะครับ ไก่ฟันให้แล้วนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวนะครับห้าเจ็ดหกนะครับ ชุดสองตัวชุดที่หนึ่งคือหนึ่งเก้านะครับหนึ่งหกเน้นหนึ่งหกนะครับ ชุดที่สามหกสี่นะครับหกห้านะครับ เน้นเจ็ดหกนะครับ แล้วก็ชุดเบิ้ลเนี่ย เน้นหกหกนะครับ ฟันหกหกเลยนะครับ อ่าขณะนี้ก็เป็นเวลานะครับ อยู่ด้วยกันมาประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ อ่า ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าทุกคนนะครับ ปังๆเฮงๆมันหมานๆกันนะครับเด้อสุขุสุขคนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ในมื้อแรกนี้นะครับสี่โมงแลงนะครับ สาธุอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อนะครับ เราลำเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไก่จะถ่ายรูปนะครับ ไปโพสต์ลงที่ หน้าเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บางคนอาจจะรอทำงานนะครับ ที่บางคนอาจจะรอไกลนะครับรอตัวเลขจากไกลนะครับ เพื่อเข้างานเข้าอะไรนะครับ บางท่านก็พักผ่อนนะครับ ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับเด้อมื้อนี้นะครับ วันนี้วันดีนะครับวันจันทร์นะครับที่สามสิบเอ็ดสิ้นเดือนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ผมกราบลา เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ผมโชคดีครับผมสวัสดีครับ